เอาละครับสวัสดีครับนี่พวกบผม shotgunkayTH Channel นะครับผมนะฮะและสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็อยู่กันในแมป Escape the School จะมีอะไรบ้างนั้น ไปชมกันเลยครับ ครับท่านผู้ชมครับแมปนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่แมป Escape the School นะครับผมนะกดเพื่อเลนนะครับ <laughs> ทำไมมันเพื่ออย่างนั้นล่ะครับผมนะครับคนสร้างครับ วาย ที Snowflake ch นะครับผมนะโอเคผมว่าเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าไหมครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรมากแล้วนะครับผม <laughs> ครับกดเริ่มกันเลยดีกว่านะครับแต่ว่าตอนนี้ผมอยู่ในโหมด Creative what the โอเคไม่เป็นไรเผื่อเขามี game mode ให้นะครับเดี๋ยวเราต้องดูก่อนเนาะอันนี้ก็เหมือนจะเป็นป้ายป้ายมันจะป้ายอะไรวะเนี่ยอันนี้ก็เหมือนเป็นป้ายธรรมดานะครับไม่น่ามีอะไรมากต่อไปก็คือเมื่ออาจารย์ห้องเรทเขาโดนไล่ออกนะครับห้องห้องอะไรนะห้องเลดห้องเลดนะครับเขาโมโหมากจนเขาผมโรงเรียนเผาใช่ไหมเผาหรือผมมะเนี่ย <laughs> จนผมโรงเรียนนะครับเราต้องออกไปให้ได้นะฮะไปคุยกับหัวหน้าห้องสิโอเคครับเราต้องไปคุยกับหัวหน้าห้องก่อนนะครับเฮ้ยเจ้าเอ้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเอ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะอ่ะอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยอ๋อเฮ้ยเฮ้ยเราเนี่ยเฮ้ย
อ่ะอ่ะอ่ะนี่เจ้ารู้ไหมว่าที่เจ้าแสบตาเนี่ยมันเพราะอะไรไม่รู้ละสิท่าเพราะมันเป็นผลข้างเคียงจากแสงสีฟ้ายังไงล่ะแสงสีฟ้าเนี่ยมันสามารถทำลายดวงตาของเจ้าได้เลยนะแล้วก็ตามมาด้วยโรคร้ายต่างๆที่เกี่ยวกับตาข้าก็มีเคล็ดลับอยู่อย่างหนึ่งนะที่ช่วยให้เจ้ารอดพ้นจากโรคตานี้ได้นั่นก็คือแว่นที่เจ้าใส่อยู่ยังไงล่ะไม่ต้องงงไปหรอกพ่อหนุ่มน้อยเอ้ยนั่นคือแว่น OPHTUS แว่นกรองแสงสีฟ้าสำหรับ
โอ้ โห
gaming
เบามาก
อยากได้ใช่ไหมล่ะข้าไม่ให้เจ้าฟรีๆหรอกแต่ข้าก็มีส่วนลดมาให้นะเพียงแค่พิมพ์โค้ดว่า shotgunkay แค่นี้ก็รับไปเลยส่วนลดหนึ่งร้อยบาทอย่าลืมคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปด้วยละ อุ้ยมีควายอ่านด้วยเอ้า <laughs> อะไรวะเดินเข้ามาก็มีควายอ่านซะงั้นนะครับใครอ่านก็ควายไปนะครับผมนะเอ้าผมก็อ่านนี่ว่ะโอเคครับหนีไปคุณครูบ้าไปแล้วโอเคครับคือที่คุณครูบ้าไปแล้วนะครับเราต้องรีบหนีไปเลยนะครับเราต้องหนีจากห้องเรียนนี้ให้ได้นะฮะโอเคคือผมทำไมผมเป็น game mode หนึ่งนะครับผมขออนุญาต game mode ศูนย์เลยด้วยกันนะนะครับขออนุญาตวิสาสะเลยนะฮะผมว่าผมผ่านนี่ไปเลยดีกว่าครับแล้วก็ไปกันเลยดีกว่าครับท่านผู้ชมครับนี้เราผ่านมาแล้วนะครับเหมือนจะสองด่านแล้วด้วยเนาะเรา warp ไปที่อะไรครับ Building Terraria นะฮะครับผม warp มาที่ไหนครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เรามาอยู่ที่อุ้ยนรกเลยนะฮะคือยังไงครับผม product เขาใหญ่มากครับเขามาสร้างที่นรกกันเลยทีเดียวตรงนี้ครับเหมือนจะมีอ่าประตูให้เราเข้าไปนะครับโอเคครับผมเหยียบไปแล้วหนึ่งดอกนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ฮะเหมือนจะมีที่ให้ drop ของนะครับมีอะไรเปล่ามีเอ่อมี grass นะครับซึ่งเขาน่าจะทำกับดักเราไว้แล้วทำไมมันไม่มันไม่ทำงานวะเนี่ยนี่ไงครับมันมีอ๋อนี่ไงคือเราเหยียบตรงนี้เออแล้วทำไมไม่ทำงานวะเหยียบปั๊บนี่ไงมันไม่ทำไมไม่ถึงอ่ะเดี๋ยวทำไมมันโดนตัดแค่ตรงเนี้ยเออ redstone อยู่ดีก็โดนตัดแค่ตรงนี้นะครับผมเลยไม่ได้รับ damage นะ <laughs> โอเคนะครับผมงั้นผมขออนุญาตวิสาสะไปเลยแล้วกันเนาะอย่าบอกนะว่าผ่านเนี่ย <laughs> ไม่ใช่นะไม่ใช่นะคงไม่สั้นขนาดนั้นนะโอเคยังนะครับยังครับโอเคไปต่อฮะตอนนี้เราต้องรีบหนีนะครับรีบหนีจากครูครูนะครับผมครูที่จะตามไล่ล่าเรานะฮะครับตอนนี้เรามา ทำไมผมขึ้นมาตรงนี้วะเนี่ยครับเราลงไปแล้วนะครับผมโอเคดีมากครับเรายังผ่านไปได้อยู่นะครับท่านผู้ชมครับเรายังผ่านไปได้อยู่โอเคโอเคเอา โอเคดีมากครับตรงนี้เออเออนะครับโอเคผ่านตรงนี้แล้วนะครับเรากด spawn point เรียบร้อยนะครับผมแล้วตอนนี้เหมือนจะเป็นโบสป่ะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วแล้วทำไมทำไมเรือกูไปอย่างนั้นวะเนี่ยเอาใหม่ดิเอาใหม่เออทำไมเรือมัน drop ไปอย่างนั้นวะโอเคครับขออนุญาตขึ้นตรงนี้นะฮะแล้วก็ไปเลยครับครับอุ้ยอุ้ยมันแรงมากรถมันแรงครับรถมันแรงครับรถมันแรงลงไปแล้วเรียบร้อยนะครับผมรถผมตายไปแล้วหนึ่ง อี เอ นะครับกดของมานะจะได้ drop มานะครับได้ของมาแล้วนะครับปึ๊บปั๊บตรงนี้เฮ้ยจะเออเฮ้ยไปนะครับค่อยๆไปค่อยๆไปครับค่อยๆไปปล่อยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแล้วก็เออนะครับผมเออดีมากเอ้าต้องต้องเข้าไหมอ่ะต้องเข้าต่อไหมอ๋อต้องเข้าต่อครับแสดงว่ามีทางไปอีกนะครับมันมีทางอีกด้านล่างผมไม่เห็นว่ะอะไรวะ ไม่เห็นจริงกันเนี่ยโอเคครับด้านล่างคืออะไรไม่รู้นะครับแต่ตอนนี้เราต้องลงอย่างเดียวใช่ไหมจะลงแล้วเหรอตกไปยังเนี่ย เอาอีหยังวะมันลงไม่ได้มันบล็อกเดียว what โอเคถ้างั้นขอเอาบล็อกด้วยแล้วกันนะครับจะได้ลงไปด้วยเนาะคืออะไรวะเนี่ยอยู่ดีก็ โอเคโอเคคือเราต้องมาอย่างนี้นะครับแล้วก็ขึ้นแล้วก็มาอย่างนี้โอเค save อะไรวะเดี๋ยวผม save แล้วเรียบร้อยนะครับเหมือนจะเป็นลาวานะฮะนี่อ๋ออย่างนี้เหรอโอเคดีมากครับไม่ถึงครับท่านผู้ชมครับไม่ถึงครับเอาใหม่เอาใหม่โอ้ยเป็นไปได้ไงวะเนี่ยเอาใหม่ครับเอาใหม่ครับตรงนี้นะเนี่ยนะปื้อต้องโดดขึ้นอย่างนี้ครับแล้วก็ดึง เออดีมากครับถึงครับแล้วก็ spawn point นะฮะ spawn point เหมือนจะเป็นการโดดบนบล็อกสายรุ้งนะครับผมอาจจะไม่ใช่บล็อก กดโดดผิดไปดอกหนึ่งครับท่านผู้ชมครับตกตายกันเลยทีเดียวโอเคไปต่อครับสีสีเขียวนะครับสีแดงครับผมสีขาวครับแล้วก็สีม่วงครับสีฟ้าครับสีเมื่อกี้สีม่วงสีน้ำเงินวะไม่รู้เหมือนกันนะครับสีเขียวครับสีแดงครับแล้วก็ไปเออดีมากครับ save แล้วนะครับผมตรงนี้เป็นทางเดินธรรมดาครับไม่มีอะไรมากโอเคชี้ซ้ายนิดนึงครับชี้ซ้ายนิดนึงแล้วก็ลงไปด้านล่างครับตรงนี้ชึบปั๊บมาตรงนี้แล้วนะครับผมนะเฮ้ยจบ <laughs> โอเคนะครับผมจุดจบนะสุดทางทั้งหมดเราคิดไปเองเพราะเรากินยาบ้าแล้วหลอนเอ้าสรุปกูหลอนเลยเนี่ยสรุปอยู่ดีเป็นคนหลอนเฉยเลยโอเคครับตอนนี้นายได้มากินเอ่ออะไรว่าข้าวแกงฟรีแล้วนะครับได้กินข้าวแกงฟรีได้กินข้าวแกงฟรีแล้วก็จบวัดอะไรวะอยู่ดีได้กินข้าวแกงฟรีแล้วก็จบนะครับผมนะโอเคนะครับสรุปคือคลิปนี้ผมหลอนไปเองครับครับสำหรับแมปนี้ขอจบไปเท่านี้นะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมคิดไอเดียใหม่ขึ้นมาแล้วก็ทำคลิปขึ้นมานะครับผมก็ใครที่อยากส่งแบบมาให้เล่นครับก็สามารถสนด้านล่างคอมเมนต์เลยนะครับผมแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับผม โดยครับ